เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับแต่เป็นโรคที่จะเกิดขึ้นกับสุภาพสตรีเพราะว่าเป็นมะเร็งเต้านมนั่นเองนะครับและผู้ให้คำตอบกับเรานะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพ ปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับสวัสดี
ะ
ะ
ครับน้องปลา
สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องที่น้องปลาต้องตั้งใจฟัง
เพราะว่าเกี่ยวกับผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนเป็นเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมถูกไหมฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆมั้งของของโรคมะเร็งใช่ไหมฮะ
อืม อืมค่ะ ของ มะเร็ง
ค่ะ
อาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่ว่านะคะบางรายงานก็อาจจะบอกว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นอันดับสองรองจากมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่บางรายงานก็บอกเออมะเร็งตับเป็นอันดับที่สอง
สอง
แต่สถิติมันเพิ่มขึ้นทุกปี
อ่า อ่าเมื่อเพิ่มขึ้นทุกปีทั้งสอง
ทั้งสองโรค
อืม
โรคค่ะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนรายงานและหาข้อมูลจากตรงไหน
อืม ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วที่คุณต้นบอกว่าเป็นโรคของผู้หญิงโดยเฉพาะน่ะขอตอบว่าไม่จริง
อืม อ้าว
อ้าว ผู้ชายเป็นมะเร็งเต้านมได้เหรอคะ
ฉันก็เป็นได้เหรอ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เนี่ย
เอางี้ค่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงเก้าคนเนี่ยนะคะ
ครับ
หนึ่งคนจะเป็นมะเร็งเต้านม
อ่าหนึ่งในเก้า
อืม
ค่ะร้อยคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเก้าสิบเก้าคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนเป็นผู้ชาย
อุ้ย
อ๋อ
ก็แสดงมีผู้ชายเป็นมะเร็งเต้านม
มีผู้ชายเป็น
มีค่ะ
ได้
ได้
มีค่ะ
ไม่ใช่ผู้ชายแท้ๆเลยนะ
ผู้ชายแท้หรือเปล่าคะ
ผู้ชายแท้ค่ะ ไม่ใช่ผู้ชายเทียม
อ๋อไม่ใช่ประเภทแบบเพศเอ่อเพศอะไรนะเพศ
อ๋อ ไป
เพศ
เพศ
เสริมหน้าอก
หญิงแล้วแปลงเป็น
กำเนิดไม่ตรงกับเพศสภาพอะไรอย่างงี้
เออ
เอ่อเป็นผู้ชายในผู้ชายเป็นได้ค่ะ
ไม่ใช่ เป็นนายเลยนะฮะ
ค่ะเป็นนายจริงๆอะค่ะ คลอดออกมาเป็นนาย
เอางี้สาเหตุมันเพราะอะไรฮะ
ก็มันเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องอะนะคะ แต่ว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันส่วนใหญ่เราจะพบในผู้หญิง
อืม อ่าฮะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีรายงานมาแล้วว่าร้อยคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมันจะมีผู้ชายติดอยู่มาหนึ่ง
อืม
นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วอาการล่ะคะอาจารย์ว่ามีอาการยังไง
อ่าฮะ
เอ่ออาการเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเจอ
บ้างอะคะ
ครับ
ตอนเริ่มต้น แต่มันมันก็จะอาจจะเจอได้คือมันจะเป็นก้อนขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเวลาอาบน้ำต้องหมั่นคลำว่าเจอก้อนไหมค่ะค่ะ
อ๋อที่ตรวจใช่ไหม อ่า
เพราะฉะนั้นคุณต้นก็อาจจะต้องตรวจเหมือนกันนะคะ
ต้องไปฝึกแมมโมแกรมมาอาจารย์
แมมโมแกรมไม่ได้อะของผู้ชายต้องไปอัลตราซาวด์
อ๋อ
เพราะว่าแมมโมแกรมนี่มันจะหนีบเต้านมนะฮะแล้วก็ถ่ายออกไป
อ๋อ
อืม
ของผู้ชายมันไม่สามารถหนีบออกมาได้
เอาแล้วแล้ว แล้วมันจะมีสัญญาณอะไรที่บอกเหตุไหมฮะอย่างในผู้หญิงถ้าคลำเจอ
ในผู้หญิงเนี่ยถ้าคลำเจอก็ต้องรีบไปพบหมอ
อ่าฮะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าตรวจประจำปีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเพราะว่ามะเร็งเต้านมมักจะเกิดในผู้ที่สูงอายุละนะคะ
สูงอายุแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเด็กสาวๆไม่เป็นนะเป็นนะคะมีเหมือน
อ๋อมีโอกาส
อ๋อเหรอคะ
กันอายุยี่สิบ
ได้
ค่ะ
กว่านี่เราก็เจอมาแล้วนะคะ
อืม
ถ้าเราเจอก้อนอันนี้มันก็เป็นสัญญาณละมันแต่มันอาจจะไม่ใช่มะเร็งก็ได้มันอาจจะเป็นก้อนธรรมดาเป็น
ครับ อืม ไขมัน
ธรรมดาเนื้องอก
หาเป็นก้อนเนื้อธรรมดาอะไรอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
อืมอืม
นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าบอกบ่งบอกถึงลักษณะมะเร็งก็คือว่าผิวหนังบริเวณรอบๆหัวนมอ่ะมันจะมีลักษณะเหมือนผิวส้มคือขรุขระ
เปลี่ยนไป
ฮะ
อืม
หรือหัวนมน่ะมันบุ๋มลงไป
อ๋อโห
อืม
ฮะ
นั่นรุนแรงแล้วสิฮะ
อันนั้นก็ไปเยอะละแล้วก็ถ้าว่ายังไม่ไปหาหมออีกยังไม่ไปตรวจอะไรอีกบางทีเนี่ยมันอาจจะมีเลือดไหลออกมาจากหัวนมก็ได้
ค่ะ อ
โอื้
ค่ะ
นี่รุนแรงแล้ว
มอันนั้นต้องขั้นรุนแรงแล้ว
ค่ะอันนี้รุนแรง
อืม
มีอาการเจ็บแปลบๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มาก เอ่อบางคนที่มีก้อนเนี่ยเขาเขาบอกว่ามันจะเจ็บเหมือนกัน
ครับ
ค่ะแต่ว่าพอไปตรวจแล้วมันกลายเป็นว่าเออมันเป็นเนื้องอกธรรมดาก็มี
อืม อืมค่ะ
อืมมันเกี่ยวกับการเป็นแบบ
นะคะ
เรื่องของวัยหมดประจำเดือนไหมหรือว่า
อ่ามันมันคือสาเหตุจริงๆเนี่ยเราจะไม่ทราบนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราพบก็คือ ถ้าครอบครัวเคยเป็นมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งรังไข่
อืม
คนที่อยู่ในครอบครัวก็มีโอกาสเป็น
มีความเสี่ยง
ค่ะหรือคนที่เป็นมะเร็งมาแล้วข้างหนึ่งตัดออกไปแล้ว
อืม
อ่าฮะ
มันก็อาจจะเป็นอีกข้างหนึ่งก็ได้
โอ
อ
นะ
ื
้
ม
หรือคนที่มียีนปกติ
ครับ
ค่ะ
นะคะซึ่งคนที่มียีนผิดปกติเนี่ยเขาตรวจเช็คได้นะคะ
อืม
พวกนี้ก็จะเป็นมะเร็งก่อนอายุห้าสิบ
อืม
นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการกินไหมอาจารย์
หรือ
อาหารนะคะ
เอ่ออาหารไขมันมีส่วน
อาหารไขมันมีส่วน
ฮะ
พวกยาคงยาคุม
พวก
ยาเร่งฮอร์โมนอะไร
ฮอร์โมนอืม
มันมันเป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งนะคะเพราะ
ค่ะ
อ๋อ
เขาพบว่า ถ้า ผู้หญิงได้รับฮอร์โมนตั้งแต่อายุน้อยๆเพราะเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
เขามีอะไรมั่งอย่างเงี้ยก็กินฮอร์โมนตั้งแต่อายุสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม อ่าฮะ
ค่ะ
พวกนี้ก็เสี่ยง
ฮอร์โมนที่ว่านี่คืออาจจะเป็นพวก
อืม
พวกยาคุม
กลุ่มยาคุม
ยาคุม
กำเนิดนั่นนะคะ
อ่ายาคุม
ค่ะ
ฮะ
กำเนิด
แต่ทีนี้มันมันมันเป็นแค่ปัจจัยแสดงว่าคนคนนั้นจะต้องมี มีลักษณะพิเศษอยู่แล้วที่จะเกิดขึ้นและอันนี้เป็นปัจจัยเสริมมากกว่านะคะ
อืมอืม ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็คนที่ หลังจากประจำเดือนหมดแล้วอ้วน
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเสี่ยงคือไขมันเพิ่มขึ้นไง
อ๋
อืม
ค่ะ
อ
คนที่มีประจำเดือนหมด ก่อนอายุสี่สิบห้า
อ๋อ
อ๋อหมดเร็วก็มีมี
อ่าหรือหลังอายุห้าสิบห้า
มีโอกาสเหรอคะ อ๋อ
หมดช้าก็เป็น
หมดช้าก็เป็น
อ่า
อืมค่ะ
อ๋อ
อ่ามันมันเป็นปัจจัยแค่นั้นนะไม่ใช่ว่าคนที่เป็นแล้ว
ค่ะค่ะ
คนที่อายุ
แล้วจะเป็น
ห้าสิบห้าประจำเดือนยังมีอยู่แล้
อืม
แล้วจะเป็นค่ะ
วจะเป็นไม่ใช่อันนี้เขาทำเป็นแบบสถิติเปรียบเทียบอะนะคะ
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
ว่าโอเคนะคนอายุ ประมาณเนี้ยถ้าหมดประจำเดือนในช่วงสี่สิบห้าถึงห้าสิบห้ามันก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ว่า
ค่ะ
พอมาเทียบกับคนที่ประจำเดือนหมดก่อนสี่สิบห้าหรือหลังห้าสิบห้าเนี่ยพวกนี้เป็นเยอะกว่าคือมันมันเป็นการเปรียบเทียบเท่านั้น
อืม
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นก็ไม่มีสาเหตุที่ชี้ชัดได้ว่าโรคมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมเนี่ย
ใช่ ค่ะ มา มาจาก
สาเหตุ
มีสาเหตุ
ไหนเพราะ
หลักๆยังไง
หลัก
บางทีเขาบอกว่าคนที่มีลูกเยอะๆมากกว่าห้าคนขึ้นไปก็มีโอกาสเยอะกว่า
ค่ะ อ
อ๋
ื
ฮะ
ม
อ
มันมันมีหลายอย่างที่เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะ
อืม
ค่ะ
เวลาเป็นแล้ว ไม่รักษามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะมันก็อาจจะถ้าจนหัวนมบุ๋มลงไปแล้วมันก็อาจจะมีเลือดออกมา
โอ้ แล้วมันก็มีโอกาสลามไปที่อื่น
เลือดไหล ฮะ
ตามไปที่อื่น
ฮะก็มีโอกาสลามฮะถ้ามันเข้าสู่กระแสเลือดส่วนใหญ่มันจะลามไปที่ท่อน้ำนม
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็เซลล์อาจจะหลุดลอดเข้ากระแสเลือดมันก็ไปที่อื่นได้
อื
ฮะ
ม
แล้วถ้าคนที่รักษามะเร็งเต้านมเป็นแล้วหายแล้วเงี้ยค่ะรักษาหายแล้วจะกลับมาเป็นซ้ำได้ไหมคะหรือว่ากรณีที่ตัด
ค่ะ
ตัด
เออวิธีรักษาอาจารย์
ออกแล้วอะไรเงี้ยอืม
ค่ะถ้าตัดออกไปแล้วเนี่ยหมอมักจะให้คีโมหรือฉายรังสีต่อนะคะเพื่อกำจัดเซลล์มะเร็งที่เล็ดลอดไป
ครับ อืม
เอ่อเนี่ยอย่างนี้เขาก็อยู่ได้นานค่ะอยู่ได้นานแต่
ครับ
อืม
ว่าอย่าลืมว่าเราคนที่เป็นอ่ะจะมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างทำไมถึงเป็นเขาอาจจะยีนผิดปกติก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นอีกข้างหนึ่งมันก็มี
ก็มีโอกาส
แต่
อืม
เป็น
ไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ตัดหน้าอกแล้วจะต้องเป็นมะเร็งอีกข้างไม่ใช่
อืม
ค่ะอ๋อ
นะคะ
เอ่อซึ่งมันเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้
ใช่ค่ะ
อืม
เอ่อไม่สามารถเอ่อจำกัดความได้ว่ามันจะลามหรือไม่ลาม
อ่า ใช่ค่ะ
หรืออาจจะหายสนิทแล้วหรือยังตอบไม่
ค่ะ
อืมตอบไม่ได้
ได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นโรคที่บอกเป็นเป็นกรรมใช่ไหมฮะ
ตอบไม่ได้ ค่ะ <laughs> คืออาการมันก็ไม่ได้บ่งบอกเยอะแต่ว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยมันหาเจอได้เร็วถ้าเราเจอก้อน
เออ ครับ แล้วก็มีโอกาสหายได้
อ่าคือเราไปพบแพทย์ไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย
ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันปวดปวดหน้าอกเจ็บเจ็บหน้าอกก็อาจจะบอกหมอหมออาจจะให้ตรวจ
อืม ลองตรวจดูหน่อย
ขอตรวจหน่อย
ตรวจแมมโมแกรมมันก็อาจจะเจอแต่ไม่ได้
ค่ะ
อืม
หมายความว่าคนที่เจ็บหน้าอกทุกคนจะต้องมีก้อนหรือมีอะไรนะคะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าในช่วงที่เรามีประจำเดือนก่อนมีประจำเดือนเราจะรู้สึก
ก่อนมีประจำเดือนค่ะ
อ๋อ
คัดหน้าอก
แน่น
ค่ะ
มันก็จะปวด
อืม อืมแล้วถ้าเกิดกันเอาไว้ดีกว่าแก้
ค่ะ
การใช้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้แข็งแรงไว้เสมอ
ก็ ค่ะอันเนี้ยเป็นปัจจัยที่สำคัญเลยว่า ถ้า เรามีพื้นฐานความแข็งแรงของร่างกายที่ดีพักผ่อนเพียงพอทานอาหารดีอารมณ์ดี
ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่เครียดไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
อ๋อป้องกันได้
ค่ะป้องกันได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นตัวที่จะช่วยดูแลอยู่แล้วไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาสู่ร่างกาย
อืม อืม
ค่ะ
ระบบภูมิคุ้มกันก็จะปรับตัวเองเลยเพิ่มตัว T helper ที่สำคัญที่จะช่วยกำจัดเนี่ยนะคะก็คือ
ครับ
T helper หนึ่ง T helper สิบเจ็ด
อืม
และ T regulator นะคะ
อืม
อืม
ร่างกายก็จะปรับและช่วยจัดการได้
ครับ
ค่ะ แล้ว Operation BIM อะคะอาจารย์สามารถที่จะช่วยดูแลผู้ที่มีปัญหามะเร็งเต้านมได้ไหมคะ
ค่ะคือ Operation BIM เนี่ย เดิมทีเดียวเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะช่วยได้แต่เราพบว่ามีคนที่เอาไป
อืม
รับประทานน่ะนะคะ
ครับ
แล้วเขาแบบดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม
มะเร็งไม่คือเขาเขาก็อยู่มาได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่
ค่ะ
นะคะ
า
อันเนี้ยเราก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์อันเนี้ยไปเพิ่ม ตัว T helper ตัวที่สำคัญ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ เราก็คิดว่าน่าจะช่วยได้อย่างน้อยก็เพิ่มคุณภาพชีวิต
คือเราไม่ได้ยืนยันว่ามันมันรักษา
เราไม่ยืนยันว่ารักษาค่ะ
อืมอืม ค่ะ
เอ่อแต่มันช่วยทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในระหว่างการให้เคมีบำบัดหรือการฉายแสง
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้เรามี testimonial มาว่า เอ่อ เขาเคยฉายแสงครั้งแรกและแพ้มาก
อืม
วันรุ่งขึ้นนี้เขาไปทำงานไม่ได้เลยต้องนอน
อืม
ครับ
อะไรพักอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนที่เขาจะรับ
ค่ะ
หนที่สองเนี่ยนะคะซึ่งมันจะห่างหนึ่งเดือนเนี่ย
อืม
เขาได้ทานบิมมาก่อน
ผลิตภัณฑ์นี้เข้าไป
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยวันรุ่งขึ้นก็ไปทำงานได้ตามปกติไม่มี
อืม อ่า
อืม
อาการแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็เป็นเรื่องของการทำให้ร่างกายแข็งแรง
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมรับการรักษา
ใช่ค่ะ
นะฮะพอร่างกายแข็งแรงการรักษาก็จะไม่ส่งผลให้เกิดการแพ้
ค่ะ ค่ะ
การอ่อนเพลีย
ค่ะ
อืม
อืมนั่นก็ถือว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วนะฮะ
ดีขึ้นใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอือฮะ
เออแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่เป็น แต่มีโอกาสสุ่มเสี่ยง
ค่ะ
จะป้องกันยังไงดีฮะอาจารย์
ก็เวลาอาบน้ำก็ลองคลำ
หมั่นตรวจ
มันตรวจค่ะเขาจะมีที่แทบทุกโรงพยาบาลอ่ะเขาจะ
ค่ะ
เออ
มีโบชัวเกี่ยวกับสอนวิธีการตรวจ
สอนวิธีการตรวจใช่ไหมคะ
อื
ค่ะ
อ๋อ
ม
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเราก็ตรวจได้
ซึ่งผู้ชายก็ต้องตรวจด้วยนะ
ผู้ชายก็ถึงแม้โอกาสเป็นมีน้อย
ครับ
ค่ะ
นะ
หนึ่งในร้อย
หนึ่งในร้อยของคนที่เป็น
เอ่อ
นะคะแต่ทีนี้เราไม่ทราบว่า
อืม
แจ็คพอตจะตกที่ใคร
เดิน อาจจะเก้าร้อยคนเดินมาเก้าร้อยคน
ครับ
ค่ะ
เจอสักหนึ่งคน
หนึ่งคน
นะคะ
อืม
อืม
อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เราไม่รู้แต่โอกาสเสี่ยงมีน้อยมาก
เพราะฉะนั้น อืม เอาว่าในผู้หญิง
ค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเจอในผู้หญิง
อืม
ก็หมั่นตรวจด้วยตัวเอง
นะคะ ค่ะ ด้วยตัวเองหรือถ้าอายุเยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
สักสามสิบ สามสิบห้าขึ้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
มีโอกาสไปตรวจสุขภาพประจำปี
ครับ
ก็อาจจะลองตรวจดูตรวจแมมโมแกรมมันก็จะรู้ว่า จะเป็นหรือไม่
ไม่ต้องกลัวเจ็บ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่ใช่เรื่องเสียหาย
ใช่ค่ะไม่ใช่
อืม
นะฮะ
เรื่องเสียหาย
รู้ไว้ก่อนดีกว่า
ค่ะแล้วก็เราก็จะต้องเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆอย่างที่ว่านั่นนะคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่น อย่าทาน
ไขมันอาหารที่มีไขมันเยอะ
อาหารที่มีไขมันเยอะ
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ เวลาต้องคุมกำเนิดเนี่ย
ครับ
อืม
ก็อย่าทานติดต่อกันนานเกินไป
อ๋
ค่ะ
นะคะ
อ
แล้วก็เด็กสาวๆก็อย่าเพิ่งเสี่ยงกินถ้าอายุยัง
ทาน
อืม
ไม่ถึงยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
อย่าเพิ่งเสี่ยงกินฮอร์โมนคือบางทีบาง
คือพูดง่ายๆอย่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
ใช่
อืมจะได้ไม่
นะ
คือ
ต้องทาน
แต่บางทีเนี่ยการรักษาสิวบางอย่างเนี่ยเขาให้กิน
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ยาคุมกำเนิดแต่ว่ามันจะกินไม่นานอาจประมาณสามเดือนถึงหกเดือนเท่านั้น
ครับ
อ๋อ
อืม
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่เป็นไรที่เราว่านานๆคือติดต่อกันหลายๆปี
ค่ะ เป็นปีหลายปี
โอ
หลายๆปี้ค่ะ
อ๋อค่ะเออค่ะ
อ่า
หกเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณชุติมามีเรื่องของมะเร็งเต้านม
ค่ะ
เอ่อปัจจุบันนี้อายุสี่สิบแปดแล้วไปตรวจพบอะไรยังไงเจอยังไงบ้างฮะตอนแรก
ค่ะ ก็ ไปกระแทกโดนนะคะ
ไปกระแทกโดน
ค่ะแล้วเจ็บ ว่าเออ
บริเวณทรวงอก
ค่ะ
ถูกไหมฮะกระแทกโดนแล้วเจ็บ
เจ็บ
ก็เลย
มันนึกว่าเดี๋ยวก็หาย นี่มันเป็น
อืม
สามสี่วันแล้วก็ไม่หาย
ครับ
ก็ไปเลยหาคุณหมอ คุณหมอก็เลย ดูดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ นัดไปก็บอกว่าเป็นมะเร็งขั้นที่สอง
อ๋อตรวจมาว่ามาเป็นมะเร็งเต้านมขั้นที่สอง
ค่ะ ค่ะ
จะต้องทำยังไงครับ
ต้องตัดค่ะ
ทางการแพทย์ปัจจุบันนี้พอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเต้านมอย่างกรณีของคุณตุ้มเองเนี่ยขั้นที่สอง มีวิธีการรักษาอย่างไรได้บ้างครับ
จริงๆตัดดีที่สุดค่ะ เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมี
อ๋อ
ที่เป็นอะไรอะ เซลล์ที่ผิดปกติที่จะก่อให้เกิดมะเร็ง
ซึ่งอาจจะลามได้
ซึ่งมันจะลามได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะรุนแรงใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็ระยะที่สองแล้วตัดออกดีที่สุดนะฮะ
ซึ่งคำแนะนำนี้เป็นคำตอบที่ ผู้หญิงทุกคนไม่ต้องการ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันเป็นความทุกข์ทรมานใจเพราะว่าเป็นสตรีเพศยังไงก็ต้องมีทรวงอก
ค่ะ
ถูกไหมฮะเอาละหนักใจละทำยังไงฮะ
ค่ะ ก็ตัด
ยอมตัดเลย โอ้แล้วแล้วยังไงฮะพอตัดไปแล้ว
ก็ตัดไปแล้วก็ช่วงทำคีโมค่ะ
อืม
เข็มแรกก็มีอาการแพ้
เดี๋ยวตัดแล้วต้องทำคีโมด้วย
ค่ะ
ทำไมไม่ทำไมมันทั้งทรมานใจอย่างนี้ฮะอาจารย์
นี่ก็สำหรับที่ว่าบางทีเราตัดแล้วมันอาจจะมีอะไรหลงเหลืออยู่ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เพื่อความปลอดภัย
ก็ต้องทำเคมีบำบัด
ก็ทำคีโมเพื่อที่จะให้เซลล์ที่มันอาจจะเล็ดลอดออกไปเข้าสู่กระแสเลือดอะไรพวกนี้นะคะมันอาจจะไปฝังตัวที่อื่นอันนี้ก็เป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน
อ๋อ อือฮะ ครับ
ค่ะ
เอาละเสร็จแล้วยังไงฮะ
แล้วก็มาทำคีโมเข็มแรก ก็มีอาการแพ้
ครับ ต้องทำทั้งหมดกี่เข็มฮะ
หกเข็มค่ะ
หกเข็มอ่ะฮะเข็มแรก
ค่ะเข็มแรกก็จะแพ้เวียนหัว ไม่มีแรง แล้วก็คลื่นไส้ พอมาระยะสอง ทำ ทำเข็มสองเข็มที่สองก็พอดีคุณโสพลแนะนำ
เข็มที่สอง ห่างกันห่างกันเท่าไหร่กี่วัน
ค่ะ เดือนค่ะ
เดือนหนึ่งคุณหมอจะนัดเดือนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็ทานยาที่คุณโสพลแนะนำ
ครับ
ก็มีบีมเนี่ยค่ะ ขวดเหลืองกับขวดเขียว
สีเหลือง
ค่ะ สีเหลืองฉละค่ะ
กับสีเขียว
แกแนะนำให้ทานก็ทานไป แล้วก็ไปทำคีโม
อืม อืม
ก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรค่ะ แพ้ไม่มี
ทานทานยังไงฮะทาน
ก็สองเม็ด
สองเม็ด
ค่ะเช้าเย็น
สีเขียวสองเม็ด
ค่ะ
สีเหลืองสองเม็ด
ค่ะ
เช้าเย็น
ค่ะ
แล้วทานอยู่กี่วันถึงไปให้คีโมเข็มที่สองฮะ
ก็ มันมันระยะห่างก็เดือนหนึ่งนะคะ
อืมอ๋อก็ทานเดือนหนึ่งเลยประมาณเดือนหนึ่งก่อนที่จะไปให้เข็มที่สอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผลเป็นยังไงฮะ
ก็ไม่แพ้ค่ะ
ไม่มีอาการอาเจียน
ไม่มีไม่เวียนหัวไม่ขึ้นไส้
ไม่คลื่นไส้
ไม่เพลีย
ไม่เพลีย
ค่ะ
วิธีการที่เราจะทำให้ ดูแลตัวเองโดย chemotherapy หรือการทำคีโมตลอดรอดฝั่งก็คือต้องลดอาการภูมิคุ้มกันเหล่า ผลข้างเคียงเหล่านั้น
ครับ
นะครับแล้วด้วยผลิตภัณฑ์ Operation BIM ที่เราทำเราก็เชื่อว่าผลข้างเคียงนี้เกิดขึ้นเนื่องจาก ที เอช สอง ซึ่งมันสูงไปนั่นแหละนะครับ
อืม
ถ้าหากว่าเรากินแคปซูลสี สีเขียวนะ
ค่ะสี
สี
สีเขียว
เขียว
เขียวแล้วอีกตัวก็คือสี
สีเหลือง
เหลือง
สีเหลืองคือ turmeric ใช่ไหม
ค่ะ
นะทั้งคู่มันคล้ายๆกันฮะลักษณะการทำงานมันก็จะไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง นะฮะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง แล้วก็เพิ่ม T regulator ทั้งคู่มันจะไปกด ที เอช สอง
ครับ
ไม่ให้มันแสดงนะครับเมื่อเป็นอย่างนั้นอาการซึ่งจะเกิดขึ้นจากผลข้างเคียงจากการอักเสบทั้งหลายแหล่มันก็จะไม่เกิดนะครับ
อืม อืม
จากการที่ใช้ chemotherapy นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันที่เราใช้ตรงนี้ แคปซูลที่กินอยู่เข้าไปเนี่ยนะครับมันยังมีความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย มะเร็งก็คือของแปลกปลอม
อืม
ใช่ไหมครับจริงๆแม้มันเป็นเซลล์ปกติในร่างกายของเรามาก่อนแหละ
ค่ะ
ครับ
แต่มันได้การมีการผ่าเราผ่ากอไปแล้วนะนะ
ค่ะ
เลยกลายเป็นเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกาย
ค่ะ
หน้าที่ของเม็ดเลือดขาวโดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวนักฆ่านักเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ย
ครับ
มันมีหน้าที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเซลล์มะเร็งก็ถูกจัดการตรงนั้นได้ด้วยเพราะถ้าหากว่าแคปซูลของเราไปเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวให้ทำหน้าที่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็จะสามารถจัดการกับมะเร็งได้โดยตรงซะด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแคปซูลที่ให้ไปที่เราใช้นอกจากลดผลข้างเคียงตรงนั้นแล้วยังมีกำลังทำหน้าที่ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเราในกรณีนี้ก็คือเซลล์มะเร็ง
เข็มที่สามสี่ห้า
ปกติค่ะ
ปกติเลย
ค่ะ
ไม่มีผลอะไรเลย
ไม่มี ก็ผมร่วงก็ ร่วง ตาม
น้อยลง
ไม่ค่ะ พอร่วงแล้วขึ้นไว
อ๋อร่วงแล้วขึ้นไว
ค่ะ กับพวกที่ไปทำด้วยกันนะคะ พร้อมกัน
พร้อมๆกัน
ค่ะ เขายังไม่ขึ้นเลย
ถ้าหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมหรือว่าการดูแลสุขภาพด้วยระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะครับสามารถโทรศัพท์มาสอบถามได้ครับที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับซึ่งคำตอบทั้งหมดนี้ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราหรือถ้าเกิดสงสัยอีกนะครับจะมีคำถามเฉพาะก็ส่งมาที่อีเมลของเราด้านล่างนี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ